เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะครับ แล้ววันนี้ก็มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ คือผมจะทำการเปิดมือ และก็สอนไปด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ จริงๆแล้วคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการไต่ rank นะครับ หรือว่าเหมือนคลิปเมื่อวานที่เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ ต้องขอบคุณมากๆที่มีคนคอมเมนต์ชอบเยอะมากๆนะครับ การที่ผมไปเล่นใน rank แบบว่า real ๆนะครับ แล้วก็ตัดลงไปเลยเป็น อี พี อี พี ทีละ rank อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วใครที่ยังไม่ได้ไปรับชมก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับ แต่ว่าในวันนี้ผมทำไม่ทันจริงๆนะครับ ติดงานอื่นนิดหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็มันขึ้น rank คงไม่ทันนะครับสำหรับวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตัดอะไรอีก ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ไม่มีคลิปลงอีกแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจจะทำคลิปนี้มานะครับ คือเล่นยังไงให้พลิ้วนะครับผม หรือว่าเทคนิคการเดินนะครับผม โดยที่เราจะดูเป็น pro player มากขึ้นนะครับ และก็เรื่องของการปรับปุ่มด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วคลิปในวันนี้เนี่ยจะเป็นแนวทางนะครับผมไม่ใช่ให้ทุกคนมาปรับแต่งตามผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามันมีอ่าหลายสิ่งนะครับที่ไม่เหมือนกันนะครับ เช่นโทรศัพท์บางทีก็บางคนเล่นใน iPad บางคนเล่นในมือถืออะไรแบบเนี้ยเรื่องของการปรับปุ่มก็เอาคล้ายกันก็พอนะครับผมนะทุกคน โอเคก็เดี๋ยวก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ ฝากทุกคนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆเนี่ยทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
โอเคมาเดี๋ยวเราเข้ามาที่ตั้งค่าก่อนเลยแล้วกันนะครับ คือในการตั้งค่านะครับผมผมจะมาสอนตั้งค่าเรื่องของควบคุมก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าทุกคนจะมาตั้งค่านะครับ ต้องมากดเข้าที่ตั้งค่าก่อนนะครับผมแล้วก็ควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับ รวมถึงกดที่ Layout นะครับผมอยู่ตรงนี้เลย แสงมันอาจจะจ้าหน่อยครับผมใช้เป็นเว็บแคมนะครับผมในการถ่ายมือผมนะ โอเคก็กดมาที่ Layout ครับปึ้ง ถ้าสังเกตนะครับผมปุ่มต่างๆของผมเนี่ยก็จะค่อนข้างจางมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูที่นิ้วผมละกันนะครับว่าผมชี้ไปตรงไหนนะ ในตอนนี้เนี่ยรูปแบบการใช้งานของผมนะครับคือผมเนี่ยจะเล่นสี่นิ้วแบบนี้นะครับผมนี่นะนิ้วโป้ง นิ้วชี้สองนิ้วนะครับ ประมาณนี้นะในการเล่นนะครับ ถือโทรศัพท์ก็จะจับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นี่เลยครับก็เป็นลักษณะการใช้งานนะครับผม แล้วก็เทคนิคการใช้นะครับคือปุ่มยิงนะครับ สังเกตตรงนิ้วชี้ของผมตรงนี้นะครับ อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการใช้งานหลักๆนะครับผมของสี่นิ้วว่าผมทำงานยังไงบ้างนะครับ ก็ถ้าเป็นนิ้วชี้เดี๋ยวผมขอขยายแล้วกัน ก็ถ้าเป็น นิ้วชี้ฝั่งนี้นะครับก็จะใช้เป็นตัวยิงนะครับผมนี่เลยยิงแล้วก็ reload กระสุนนะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนปืนนะครับอยู่ตรงนี้นะนี่คือเปลี่ยนปืนนี่คือ reload กระสุนแล้วก็อันนี้คือยิงนะครับผมนี่ลักษณะการใช้เนี่ยจะจริงๆแล้วมันจะมีอยู่สี่หน้าที่แล้วกันนะครับสำหรับนิ้วชี้ซ้ายนะก็จะเป็นยิง reload เปลี่ยนปืนแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเอื้อมมากดเอ่อเพราะว่าตรงนี้จะเป็นดูสกอร์ว่า kill เยอะ kill น้อยเท่าไหร่นะครับผมสกอร์ของเราเป็นยังไงบ้างก็กดตรงนี้นะครับยิง reload เปลี่ยนปืนแล้วก็ดูสกอร์นะครับ ส่วนต่อไปนิ้วชี้ขวานะครับก็จะเป็นปุ่มเร่งนะครับผมนี่เลยปุ่มเร่งปุ่มนั่งหรือว่าปุ่มสไลด์นะครับปุ่มกระโดดแล้วก็ปุ่มนอนนะครับแล้วรวมถึงก็จะมีกดแผนที่ด้วยนะครับปุ่มนี้คือนิ้วชี้ขวาก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมห้าการใช้งานหลักๆนะครับตอนนี้ผมก็ยังจำยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็กดผิดบ้างถูกบ้างนะครับก็คือจึ๊บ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 นิ้วชี้ขวาห้าหน้าที่นะครับจริงๆแล้วบางจังหวะผมก็เอานิ้วชี้ขวามากดตรงเอ่อโอเปอเรเตอร์ด้วยนะครับผม <laughs> จริงๆก็หน้าที่มันเยอะเหมือนกันนะนิ้วชี้เนี่ยแต่ตอนนี้ผมใช้ก็เอ่อต้องบอกว่าคล่องบ้างแล้วนะครับผมและต่อไปนิ้วโป้งนะครับจะมีการหันจอนะครับผมแล้วก็กดโอเปอเรเตอร์นะครับกดระเบิดกด score streak นะครับแล้วก็ปืนตรงนี้ผมไม่กดนะตรงข้างล่างตรงนี้ผมไม่กดนะครับปืนแต่ว่าผมจะทำการสไลด์หมุนตรงนี้ระเบิดควันนะครับผมระเบิดมือแล้วก็พวก score streak แค่นี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เหมือนกันนะผมหน้าที่เดียวเลยคือการวิ่งนะครับผมจริงๆนิ้วโป้งขวาเนี่ยเหมือนจะหน้าที่แบบไม่เยอะใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหน้าที่คือการหันจอไงทุกคนหันจอนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะบอกเลยนะแล้วก็การปุ่มเดินปุ่มวิ่งเนี่ยมันต้อง balance กันนะแล้วหน้าที่อ่ะผมไม่อยากให้ทุกคนใช้หน้าที่ของนิ้วโป้งขวาแล้วก็นิ้วโป้งซ้ายเนี่ยเยอะนะครับอยากให้หน้าที่มีแค่เดินแล้วก็หันจอแค่นั้นเลยมันมีเหตุผลนะครับก็การปรับปุ่มของผมก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็มีปุ่มซูมนั่งกระโดดนอนแผนที่โอเปอเรเตอร์ยิง reload เปลี่ยนปืนดูสกอร์นะครับเดินหันจอระเบิด score streak ประมาณนี้นะครับหน้าที่ส่วนเรื่องความไวนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าความไวตอนนี้ผมยังปรับยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วผมจะทำคลิปใหม่คลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเรื่องการปรับปุ่มก็ประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะเข้าขั้นถึงเรื่องทำยังไงให้จุกหรือว่าเดินได้พลิ้วนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะพูดไปแล้วก็พร้อมกับการเข้าไป training mode แล้วกันนะครับผมต้องไปดูใน training mode นะแล้วผมมาเข้า training mode ทำไมตรงนี้วะเนี่ย เข้ายากซะด้วย คือจะบอกว่าหลักการการเดินและก็การวิ่งให้พลิ้วเนี่ยมันมีปัจจัยอยู่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ คือในตอนนี้เนี่ยผมปรับ เอฟ โอ วี นะครับผมเดี๋ยวผมขอบอกกันนะ เอฟ โอ วี นะเลื่อนลงมา เอฟ โอ วี ของผมก็ประมาณนี้นะครับผมนี่เลยระยะ เอฟ โอ วี ก็คือมุมมองของภาพนะครับอันนี้ผมขออธิบายเสริมนิดนึงแล้วกันถ้าเป็น เอฟ โอ วี อันแรกนะครับเดี๋ยวผมจะปรับ เอฟ โอ วี เป็น เก้าสิบ เลยนะแล้วก็ออกมาดูเห็นปะมุมมองมันจะกว้างขึ้นนะครับผมเห็นไหมแต่ว่ามันจะมีข้อเสียคือดูคนที่อยู่ในระยะไกลๆเนี่ยมันจะดูลำบากนั่นเองนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะปรับลงมานะจริงๆ เอฟ โอ วี เนี่ยมันไม่ตายตัวนะครับแต่ว่าผมจะปรับ เอฟ โอ วี ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับอ่ามันก็จะอยู่ในระดับกลางๆนะครับเวลาดูไกลๆนะมันก็จะครึ่งๆกลางๆนะทุกคนประมาณนี้นะครับมันจะดูวิ่งไม่ได้เร็วมากนะครับถ้าเทียบกับตอนที่เอ่อเราปรับ เอฟ โอ วี เป็นสูงสุดนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวนะครับวิ่งเร็ววิ่งช้าเนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับเพียงแต่ว่ามุมมองของเราแค่นั้นเองนะครับโอเค เอฟ โอ วี ผมก็ปรับไว้ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับในตอนนี้แล้วอ่า เอฟ โอ วี มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรหรอกผมแค่บอกเพราะว่าบางทีคนจะถามไงแต่ว่าเรื่องของการจุกนะครับลักษณะหลักๆนะครับเมื่อก่อนนี้นะครับผมเนี่ยอ่ะผมคิดว่าตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะเป็นนะครับก็คือจะเอาปุ่มสไลด์เนี่ยอ่าให้ทุกคนสังเกตตรงมุมนี้นะตรงนี้นะ สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับผมเวลาผมอธิบายนะก็สลับกันดูนะครับจะปกติแล้วนะครับคนเนี่ยจะเอานิ้วโป้งเนี่ยจะเป็นปุ่มสไลด์ปุ่ม reload นะครับผมปุ่มกระโดดปุ่มนั่งปุ่มเปลี่ยนปืนจะเป็นนิ้วโป้งขวาหมดเลยนะครับแล้วก็หันจอด้วยนะครับคือมันมีหลายหน้าที่มากนะบางทีมันแบบมันจะไม่พลิ้วเอานะครับโดยปกติอ่ะผมก็จะแบบนี้นะครับสังเกตนะผมจะวิ่งมาแล้วผมจะเปลี่ยนปืนผมก็มากดตรงนี้ปึ้งแล้วผมก็วิ่งเปลี่ยนปืนปึ้งเห็นไหมครับมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ตอนที่กดเปลี่ยนปืนเนี่ยเราจะหันจอไม่ได้เลยครับ ปึ้งเนี่ยเราต้องอ่าเปลี่ยนปืนให้เสร็จก่อนเราถึงจะหันจอได้นะครับแต่ในณปัจจุบันนี้หรือตอนนี้นะครับผมก็ทำการใช้นิ้วชี้นะครับผมในการเปลี่ยนปืนนะครับตรงนี้นะปุ่มนี้นะครับเห็นไหม เดี๋ยวผมขอเพิ่มแสงหน่อยแล้วกัน <laughs> ก็เห็นไหมครับผมจะใช้นิ้วนี้ฟึ่งในการเปลี่ยนปืนนะครับผมประมาณนี้นะแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะครับก็คือถ้าปกติแล้วเวลาเราวิ่งเวลาเราวิ่งเปลี่ยนปืนแล้วก็หันเนี่ยมันจะไม่เร็วนะครับเนี่ยมันจะมีจังหวะหนึ่งที่มันก็ยังขาดไปจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นนะถ้าถ้าอาจจะถามผมนะครับคือมันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยนให้มันพลิ้วกว่านั้นแล้วมันพลิ้วแบบว่าโปรเลยนะครับผม pro player นะหมายถึง pro player ผมเห็นต่างชาติเขาก็ใช้กันเยอะนะครับนี่เปลี่ยนเห็นปะผมจะหันหน้าจอเวลาไหนก็ได้ถ้าผมเปลี่ยนปืนตรงนี้ เห็นไหม แล้วมันมีประโยชน์ตรงไหนนะครับมันมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าสมมุติว่าเรา จะเปลี่ยนอ่าปืนนะครับผมแล้วก็หันมายิงตรงนี้ใช่ไหม อ่าถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยอ่าเราถือมีดมาแล้วเราฟึบฟับมีหลายปุ่มที่ต้องกดอะฟึบเปลี่ยนปืนสไลด์แล้วก็มาอย่างนี้อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับถ้าสมมุติว่าเอาแบบที่ผมใช้ปัจจุบันเลยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฟึบประมาณนี้เห็นไหมครับมันก็อ่าจะพลิ้วกว่านะครับตรงที่เราหันมาเลย เห็นไหมครับอ่ะให้อีกรอบหนึ่งดูที่นิ้วด้วยนะครับผม ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้วิ่งมาฟึบ เดี๋ยวนะ ให้ดูที่นิ้วผมด้วยนะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฟึบ เห็นไหมครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม มันจะเร็วมากเลยนะครับผม หันจอเมื่อไหร่ก็ได้อะ อ่าผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่มันจะพลิ้วประมาณนี้เลยนะครับให้ดูที่มือผมเลยแล้วกันนะครับ วิธีการเล่นก็ประมาณนี้มันอาจจะดูงงนะแต่ว่า เดี๋ยวผมจะบอกเป็นอ่า step step ไปแล้วกันนะครับ คือในการปรับปุ่มแบบผมนี้นะครับมันจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เล่นสี่นิ้วนะครับถ้าใครไม่เล่นสี่นิ้วดูคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะหงุดหงิดนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้ฝึกสี่นิ้วมาเลยแล้วมาสอนเนี่ย <laughs> มันก็ยากเอาเรื่องเหมือนกันนะครับปุ่มสไลด์ผมอยู่ตรงนี้นะตอนนี้นะครับผมจะทำเหมือนกับคนเล่นสองนิ้วนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ แบบเนี้ยมันมีหลายต่อมากในนิ้วโป้งอ่ะ เปลี่ยนปืนก่อนฟึบฟึบฟึบสไลด์แล้วก็ <laughs> เห็นปะมันก็ยากหน่อยแต่ว่าใน step ของผมนะครับเวลาที่ผมเจอคนเอ่ออยู่ตรงนี้นะแต่ว่าตรงนี้เป็นกำบังแล้วกันนะครับลักษณะการใช้งานของผมเนี่ยก็จะเป็นการจุกแบบนี้นะครับสไลด์มาแล้วก็ยิง เห็นไหมครับอันนี้ step แรกก่อนแล้วกันนะให้ทุกคนดูสไลด์มานะครับสไลด์สไลด์มาก่อนนะครับสไลด์ให้ผ่านตรงนี้ให้มันออกมาตรงนี้นะครับ เอ่อจะเป็นลักษณะการสไลด์มาหันจอแล้วก็ซูมแล้วก็ยิงนะครับสไลด์ ฟืบหันจอซูมแล้วก็ยิงนะครับผม ก็จะมีอยู่สี่ step นะครับผม ก็คือสไลด์หนึ่ง หันจอสอง เล็งสามยิงสี่นะครับผมอันนี้ step นี้เนี่ยจริงๆแล้ว pro player เขาใช้กันเยอะมากๆนะครับมันจะเป็นการปาดยิงนั่นเองนะครับผมในตอนนี้ที่ผมอยู่ใน rank เนี่ยผมก็ใช้อยู่เป็นประจำนะครับก็คือเป็นการปาดยิงถ้าเราเดินมาแล้วก็กดยิงเลยแบบนี้นะครับ คือมันมีโอกาสที่จะโดน pro player ตบง่ายมากนะครับคือเอาจริงๆอ่ะถ้าใน rank นะครับปกติแล้วคนที่เล่นใน rank ไม่ค่อยสูงเนี่ยมันก็ไม่เป็นปัญหาหรอกนะครับเดินไปเจอแล้วก็ยิงแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้นะ เนี่ยเดินไปเจอแล้วก็ยิงก็ได้แบบนี้แหละแต่ว่าถ้าอยู่ใน rank Legend หรือว่า Grandmaster เนี่ยผมบอกเลยว่ามันทำไม่ได้นะครับผมเดินแบบเนี้ยเดินแบบนี้แล้วก็มายิงอ่ะมันก็ได้อยู่แหละบางจังหวะนะครับแต่ว่ามันก็เสียเปรียบหรือว่าเป็นข้อด้อยเหมือนกันนะสำหรับอ่าเจอกับคนที่เขาพลิ้วๆอ่ะมันบังคับให้เราต้องทำแบบนี้จริงๆนะครับก็คือแบบสไลด์แบบเนี้ยมันต้องสไลด์สไลด์แล้วก็ยิงอ่ะทุกคนต้องเป็นแบบเนี้ย เวลาเจอคนอยู่ข้างหน้ามันต้องสไลด์เฉียงแล้วก็ยิงอ่ะ เออมันคือ step แบบนี้นะครับที่ผมใช้นะตอนนี้ที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่มีสคริปต์นะครับแต่ว่าให้ทุกคนฟังไปนะแล้วทุกคนจะจับใจความได้เองนะครับผมที่ผมจะมาบอกก็คือเรื่องของเทคนิคการจุกทำยังไงให้มันพลิ้วนั่นแหละผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าคนเล่นสองนิ้วสามนิ้วเนี่ยจะทำยังไงนะครับแต่ไอ้ที่ผมมาให้ดูตอนนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่ผมใช้งานอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับผมโอเคนะที่ผมเนี่ยเล่นนะครับก็คือผมเจอคนเนี่ยผมก็จะสไลด์สไลด์มาข้างนะครับโดยหลักๆส่วนใหญ่นะครับก็สไลด์มาด้านข้างแล้วก็ยิงนะครับผมหรือว่าบางทีสไลด์กระโดดเนี่ยหรือว่าสไลด์กระโดดกลับแบบนี้นะครับเอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่ากระบวนท่าไหนบ้างที่ผมใช้แล้วกันนะครับที่ผมคิดได้นะโอเคตอนนี้ผมเพิ่มบอทมาละคือกระบวนท่าแรกของผมนะครับเวลา เดินมาเจอคนเนี่ยผมจะไม่ฟึบแล้วก็ยิงเลยนะครับผมผมจะไม่แบบเดินมาแล้วก็ยิงเลยนะครับอันนี้ผมจะพูดเป็นกระบวนท่าไปแล้วกันนะ <laughs> อธิบายโคตรงงเลยผมเนี่ยเวลาเจอนะครับ step แรกที่ผมใช้นะครับก็คือเดินมาแล้วสไลด์มาแบบนี้นะครับ อ่ะสังเกตดูนะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้สไลด์ แบบนี้นะครับจะไปซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับผมสไลด์มาแล้วก็อ่าหันจอมายิงนะครับฟึบสไลด์ยิง แบบนี้นะครับผมคือกระบวนท่าที่หนึ่งนะครับต่อไปกระบวนท่าที่สองอันนี้ก็คล้ายกันแต่ว่าก็ใช้ได้จริงนะครับเวลาเจอตัวละครศัตรูที่เดินมาตรงๆกันแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะสไลด์ไปตรงๆแล้วก็ยิงก็ได้นะครับมันใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าบางจังหวะเขาจะล็อกเราสูงไงแต่ว่ากลับกันเราสไลด์มาแล้วเรายิงแบบเนี้ยมันก็ได้เปรียบในจังหวะที่เขายิงช่วงบนนะเขาอาจจะยิงว่าวนะครับผมแต่ก็มีข้อเสียบางทีมันอาจจะเข้าหัวเราก็ได้นะครับสไลด์มาแล้วก็ยิงแบบตรงๆเลยแบบนี้นะครับกระบวนท่าที่สองนะกระบวนท่าที่สามที่ผมใช้บ่อยเหมือนกันก็คือคล้ายๆกับกระบวนท่าแรกนะครับก็คือการสไลด์มาด้านข้างแบบนี้แต่ว่ามันจะแตกต่างกันตรงไหนรู้ไหมครับมันจะแตกต่างกันตรงที่ผมจะสไลด์แบบนี้แล้วก็จะกระโดดกลับมาเดินตรงมาหันข้างกดสไลด์หันกลับมาหันกลับมาแบบว่าหันหลังเลยนะแล้วก็กระโดดนะครับผมอ่าประมาณนี้นะ สไลด์หันข้าง ไม่ใช่ เดินมาหันข้างสไลด์หันกลับกระโดด โอเคไหมทุกคนดูย้อนไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ หันข้างสไลด์หันกลับกระโดดโอเคนะแต่ว่ามันต้องทำเร็วๆนะครับมันจะเป็นประมาณนี้ฟึบฟึบแบบนี้ครับ เข้าใจไหม มันก็จะเป็นลักษณะฟึบฟึบแบบนี้นะครับผม ลองฝึกไปลองฝึกไปฟึบฟึบ ประมาณนี้นะครับคือลักษณะที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นการแบบวิ่งไปด้านข้างแต่ว่ามันสไลด์ไปด้านข้างเฉยเลยแต่ว่าพอเราหันหน้าไปด้านข้างเนี่ยเอ้ากลับกลายมันมาอยู่ที่เดิมเอ้างงไหมครับใช่ครับ นี่ เห็นไหมมันกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ เนี่ยมันจะกลับมาอยู่ที่เดิม step นี้เนี่ยโอ้โหคือใช้กันแพร่หลายมากนะครับใน rank step นี้เนี่ยมันจะมีข้อดีตรงไหนรู้ไหมครับมันมีข้อดีตรงที่ศัตรูจะจับทางเราไม่ได้ครับมันงงมากนะผมโดนผมยังงงเลยบางทีอะ <laughs> เหมือนกับเขาสไลด์ไปฟึบแล้วเราก็ต้องสไลด์กลับอีกทีอะคือมันจังหวะมันจะเสียนะครับและนี่คือกระบวนท่าที่สามเลยนะครับผมก็เป็นการฟึบฟึบหันกลับมาแล้วก็กลับมายิงนะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเรื่องของการจุกแล้วก็ให้ทุกคนดูที่มือของผมนะครับเห็นไหมผมก็สอนไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าก็จะมีอีกหนึ่ง step ละกันนะครับอ่าช่วงนี้ผมใช้บ่อยมากก็คือการเข้าออก fight ให้เร็วที่สุดนะครับนั่นก็คือเวลาที่เรายิงศัตรูเสร็จเนี่ยบางทีเราจะเดินไปแล้วก็ reload กระสุนเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลาที่เรากดยิงไปแล้วเรา reload กระสุนเนี่ยเราไม่สามารถสไลด์ได้เห็นไหมครับมันจะเสียจังหวะและโอกาสมากๆเลยครับลักษณะการใช้ของผมก็คือผมจะพูดเป็นข้อๆไปสำหรับข้อดีของการสลับอาวุธแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอบอกก่อนว่าการสลับอาวุธเนี่ยเปิดตรงไหนนะครับก็เข้ามาที่ตั้งค่านะครับผมแล้วก็พื้นฐานนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับนี่เลยนะครับก็คือ การสลับอาวุธแบบด่วนนั่นเองนะครับผมก็เปิดไว้ครับพอเปิดไว้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นปุ่มนี้นะครับปุ่มปุ่มอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบอักษรกลับมาชนกันอ่ะอยู่ตรงนี้นะครับคือผมก็ปรับมาแล้วแต่ว่าถ้าทุกคนจะเปิดเนี่ยทุกคนก็ต้องไปปรับที่การตั้งค่าปุ่มด้วยนะครับข้อดีหรือว่าความจำเป็นของการสลับอาวุธเนี่ยคืออะไรก็คือเวลาที่เรายิงศัตรูเสร็จแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่อ่ะผมก็มีสอง step แล้วกันนะครับสำหรับการ reload กระสุนนะยิงเสร็จแบบนี้นะครับการ reload กระสุนเนี่ยผมจะไม่ทำการยิงแบบนี้แล้วก็เดินไป reload กระสุนคือทำแหละถ้าจังหวะที่คิดว่าไม่มีคนเนี่ยแต่ถ้าคิดว่ามีคนเนี่ยผมจะทำการยิงเสร็จแล้วก็ เดินนะครับเดินพร้อมกับสไลด์ไปก่อนแล้วก็ reload นะครับมันจะเป็น step การแบบว่า เดิน สไลด์ reload กระสุนแต่ว่าจะทำเร็วมากนะครับสังเกตดูนะ ผมยิงเสร็จใช่ปะปึ้ม นี่เห็นไหมครับมันจะเป็นแบบนี้สไลด์นี่ สไลด์แล้วค่อย reload นะครับถ้า reload แล้วก็สไลด์เนี่ยมันจะกลายเป็นนั่งเห็นไหมครับ reload แล้วก็สไลด์เห็นไหมมันจะกลายเป็นนั่งนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราสไลด์ก่อนแล้วค่อย reload เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ฟ้าบเห็นไหมครับผม เสร็จพอดีเลย แต่ว่าถ้าเป็นปืนหนักเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับนี่แหละก็จะเป็น step แรกในการ reload กระสุนของผมนะครับก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับผมยิงเสร็จแล้วก็สไลด์แล้วก็ reload นะครับผมแบบนี้นะ เห็นปะมันก็เร็วกว่านะครับผมดีกว่าที่เราแบบมาสไลด์แล้วก็เดินหนีแบบเนี้ย <laughs> ผมจะใช้แบบนี้ตลอดเลยนะครับ โอเคแล้วก็ step อีก step หนึ่งในการ reload กระสุนนะครับ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอกก็คือเวลาที่ผมยิงเสร็จเนี่ยผมก็จะสไลด์แต่เมื่อกี้เราจะกดปุ่ม reload ใช่ปะแต่ไม่นะครับผมจะโป้งยิงเสร็จแล้วกระสุนผมน้อยนะครับผมจะสไลด์ก่อนแล้วก็มากดเปลี่ยนอาวุธนะครับก็คือฟึ่งเอ้ยไม่ใช่ดิผมพูดผิดมันต้องเปลี่ยนอาวุธก่อนแล้วค่อยสไลด์ก็คือเปลี่ยนอาวุธแล้วก็สไลด์นะครับผมมันจะเป็นประมาณนี้นะผมยิงเสร็จปึ้งกระสุนผมไม่มีละผมเปลี่ยนอาวุธแล้วก็สไลด์แล้วก็วิ่งหนีครับ <laughs> เห็นไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้ปึ้งกระสุนจะหมดแล้วทำไงดีซึบเห็นไหมครับผม ลักษณะก็จะเป็น เปลี่ยนอาวุธแล้วก็กดสไลด์นะครับผมเห็นไหมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ผมยิงเสร็จปุ๊บเอ้ยกระสุนจะหมดแล้วว่าเปลี่ยนอาวุธแล้วก็หันแบบนี้นะครับฟึ่ม แบบนี้แล้วก็ค่อยไป reload กระสุนที่อื่นอะ อะไรแบบนี้นะครับยิงเสร็จสไลด์นี่ ยิงเสร็จเปลี่ยนปืนสไลด์แล้วก็เปลี่ยนปืนกลับแล้วก็ reload นะครับ แบบคล้ายๆกับว่าจุกไปที่อื่นก่อนที่มันปลอดภัยแล้วค่อยไป reload นะครับ ยิงเสร็จปุ๊บเปลี่ยนปืนสไลด์นี่ประมาณนี้เลยยิงเสร็จปุ๊บเปลี่ยนปืนสไลด์ ประมาณนี้นะครับ โป้งฟึบประมาณนี้เลย นี่เลยครับผมก็ตอนนี้ step ของผมที่ผมใช้นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเรื่องของการจุกเรื่องของการเดินนะครับ ก็บอกไปหมดแล้วนะครับผมเวลาเจอคนก็มีสามกระบวนท่านะครับผมก็ทำตามกันดูแล้วก็เวลา reload กระสุนก็มีสองกระบวนท่านะครับผม <laughs> พูดเป็นกระบวนท่าเลยนะก็น่าจะมีประมาณนี้แหละผมก็ฝากไว้แบบนี้ก่อนละกันนะครับคือวันนี้เนี่ยมันไม่มีคอนเทนต์จะลงผมก็เลยตัดสินใจทำเท่าที่ผมรู้ก่อนลงให้ทุกคนดูนะครับเพื่อที่ทุกคนจะได้ไปลองฝึกฝนแล้วก็ทำตามกันดูนะครับเรื่องของการปรับปุ่มนะครับผมแล้วก็ความพลิ้วไหวในการเคลื่อนที่นะครับมีประมาณนี้เลยก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับและผมก็อยากรู้เช่นกันครับว่าหลังจากที่ใครลองทำตามผมแล้วเนี่ยเป็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมก็อยากรู้เช่นกันลองคอมเมนต์มานะครับผมจะได้รู้นะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยววันข้างหน้าเนี่ยมีอะไรที่จะฝากเนี่ยมีแน่นอนนะครับรอรับชมเลยตอนนี้ผมอาจจะไม่มีสคริปต์นะครับมันก็เลยค่อนข้างที่ดูเหมือนอธิบายงงนะครับต้องขออภัยจริงๆแต่ว่าสามารถย้อนกลับมาดูได้ตลอดเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับไว้เจอกันใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ